สวัสดีนักเรียนและสวัสดีผู้ปกครองชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนเทศบาลเมืองเขาสามยอด1วันนี้มาพบกับครูแนทในรายวิชาภาษาไทย
ไตรยางศ์หรืออักษรสามหมู่ ไตรยางศ์หรืออักษรสามหมู่ พยัญชนะไทยที่แบ่งออกเป็นสามหมู่ มีระดับเสียงสูง เสียงกลาง เสียงต่ำ เรียกว่าไตรยางศ์ได้แก่ อักษรสูง อักษรกลาง และอักษรต่ำ อักษรสูงมีทั้งหมด 11 ตัว ได้แก่ ผอผึ้ง ฝอฝา ทอถุง ทอฐาน ขอไข่ ขอขวด สอเสือ สอศาลา สอฤษี หอหีบ และฉอชิง วิธีการจำนะคะ ผี ฝาก ถุง ข้าว สาร ให้ ฉัน อักษรกลางมี 9 ตัว ได้แก่ กอไก่ จอจาน ดอชฎา ตอปะตัก ดอเด็ก ตอเต่า บอใบไม้ ปอปลา และออ่าง วิธีการจำนะคะ ไก่ จิก เด็ก ตาย เด็ก ตาย บนปากโอ่ง อักษรต่ำมีทั้งหมด 24 ตัว แบ่งออกเป็น 2 ชนิด คือ อักษรต่ำคู่มีด้วยกันทั้งหมด 14 ตัว และอักษรต่ำเดี่ยวมีด้วยกันทั้งหมด 10 ตัวนะคะ แบ่งออกได้ดังนี้ค่ะ อักษรต่ำคู่มี 14 ตัว ได้แก่ คอควาย คอคน คอละคัง ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ทอนางมณโฑ ทอผู้เฒ่า ทอธง ทอทหาร พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา และฮอนกฮูกนะคะ วิธีการจำ พ่อค้า ฟันทอง ซื้อช้างห่อ อักษรต่ำเดี่ยวมีด้วยกันทั้งหมด 10 ตัว ได้แก่ งองู ยอหญิง นอเนน นอหนู มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน และรอจุฬาค่ะ วิธีการจำนะคะ งูใหญ่ นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลก นักเรียนสังเกตไหมคะว่าตัวพยัญชนะที่มี2ตัวอยู่ใน1คำ นั่นคือพยัญชนะที่ออกเสียงเหมือนกัน เช่นคำว่าถุง มีพยัญชนะตามหลังมาก็คือทอถุงและทอฐาน ซึ่งออกเสียงเหมือนกัน ข้าวก็คือพยัญชนะที่ออกเสียงเหมือนกันก็คือขอไข่กับขอขวด นักเรียนลองสังเกตดีๆนะคะ และนักเรียนก็กลับไปทบทวนและเจอกันในวันเปิดเทอมนะคะ สวัสดีค่ะ